สวยไม่แพ้เบลล่าโฉมหน้าแฟนวินวิลเลียม เศรษฐีเมืองลาว เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเบลล่ารานี ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมานาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสบนโซเชียลทันที หลังจากที่นางเอกคนดังอย่างเบลล่า มีโอกาสได้ไปถ่ายภาพคู่กับหนุ่มหล่อขาวตี๋ยิ้มหวานใจละลาย เคมียังเข้ากันดีมาก จนทำเอาชาวเน็ตแห่จิ้นและพากันขุดค้น สืบประวัติว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครมาจากไหน โดยมีคลิปที่ทั้งคู่กำลังถ่ายภาพคู่กันลงใน TikTok ของฝ่ายชายทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสนใจ ทั้งชมว่าเบลล่าใส่ชุดลาวแล้วน่ารักมาก บ้างก็สงสัยว่าฝ่ายชายเป็นใคร และหลายคนก็ชมว่าดูเคมีเข้ากันด้วย ซึ่งคลิปดังกล่าวได้มีคนเข้าไปดูกว่า 2 ล้านครั้ง ทั้งนี้เมื่อไปส่องโปรไฟล์ของฝ่ายชายก็พบว่า เขาคือวิน วิลเลียม นักธุรกิจชาวลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง มีคนติดตามใน TikTok กว่า 700,000 ราย และเป็นหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเขาได้มาเจอกับเบลล่ารานี เพราะได้ร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร LDB หรือธนาคารพัฒนาลาวนั่นเอง แต่แล้วก็ต้องดับฝันสายจิ้น เมื่อมีชาวเน็ตได้เผยว่า หนุ่มวิน วิลเลียม ไม่โสดแล้วแถมแฟนสาวยังสวยมากอีกด้วยทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว